สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ที่ผมได้ทำคลิปวิดีโอ ขึ้นมานะครับ โดยใช้ ดับ 10 บน เป็นคลิปแรกนะครับ ผม สูตรนี้ใช้มาตั้งแต่ปี 66 นะครับ โดยผมใช้2สูตรนะฮะ นี่คือสูตรแรก นี่คือสูตรที่2นะครับ ในการหาดับหลัก10บน ผมตั้งชื่อสูตรว่าดับ10บนขั้นเทพนะครับ ไล่มาตั้งแต่ปี 66 นะฮะ เนี่ยครับคือตัวดับ จนถึงปี 66 นี่ยังไม่หลุดเลย 23 งวดนะฮะ 23 งวดยังไม่หลุดนะฮะ แล้วก็มาเริ่มปี 67 งวดแรกหลุดเป็นงวดแรกนะครับ งวดที่2ผ่านงวดที่3ก็มาหลุดเนี่ยฮะ ที่ออก 395 เนี่ยฮะ จากทั้งหมด 26 27 งวดที่จะถึงเนี่ยนะฮะ หลุดไป2งวดนะครับ โดยสูตรที่ใช้เนี่ยผมใช้2สูตรนะฮะ นี่คือสูตรแรก สูตรที่2 ส่วนสูตรนั้นผมขอสงวนสิทธิ์ไว้ก่อน เดี๋ยวจะมาบอกทีหลังนะครับ ก่อนเข้าสู่การคำนวณนะครับ ขอ มายัง คำเตือนนะครับ คำเตือนก็คือข้อมูลแล้วก็ แนวทางที่ให้นะเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขนะครับ เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งกฎหมายทุกชนิดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สำหรับ งวดแรกนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่ลงจริงๆนะครับ โดย <coughs> สูตรแรกนะครับ นี่คือสูตรแรก นี่คือ 1 2 3 4 5 นะครับ สูตรที่2คือสูตรนี้นะครับ ก็คือ ผลคำนวณออกมาได้ 1 3 5 7 9 โดยใช้2สูตรนี้นะครับ หาเลขดับนะครับ ก็คือ ตัวเลขตัวไหนที่ไม่มีใน2สูตรนี้ก็คือจะใช้เป็นดับหลัก10นะครับ ก็คืออย่าง 1 2 3 4 5 6 ไม่มีใช่ไหมฮะ 6 ไม่มีก็คือนี่คือ 6 7 มีไหมฮะ มี 7 8 มีไหม 8 ไม่มีก็คือ 8 อีกตัวหนึ่ง 9 มีไหม 9 มี 0 มีไหมฮะ ไม่มี 0 นะฮะ ใน2สูตรนี้ ก็ได้ดับหลัก10 0 6 8 นะครับ ผลที่ออกก็คือ 1 1 หลัก10 ก็คือ1นะฮะ ก็คือไม่มีนะฮะ นี่คืองวดแรกนะครับ แล้วก็จะไล่ลงมาอย่างเงี้ยฮะ ดับมาทั้งหมดเนี่ย 23 งวดปี 66 ไม่หลุดเลยนะฮะ แล้วก็มาหลุดงวดที่ งวดที่ 24 ก็คือปี 67 งวดแรกนะฮะ หลุด 1 งวดนะครับ แล้วก็งวดที่ 2 นะครับ ในปี 67 นี้เริ่ม งวดที่ 4 นะฮะ งวดที่ 4 ก็คือดับ 10 นี่ฮะ ผมคำนวณออกมาแล้วก็จะได้ 89012 สูตรแรกนะฮะ สูตรที่ 2 ก็ได้ 35791 เลขที่ไม่มีใน 2 สูตรนี้นะฮะ ก็คือ 4 กับ 6 เพราะฉะนั้นดับหลัก 10 บนก็คือ 4 6 ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าดับสนิทนะฮะ งวดนี้หลัก 10 บนไม่มี 4 กับ 6 นะครับ เดี๋ยวให้ดูสถิตินะครับ สถิติก็คือ ดับหลัก 10 27 งวดนะครับ ก็ผิด 2 นะครับ หลุดไป 2 งวดนะครับ อันนี้เป็นใช้จริงนะครับ ในปี 2566 ถึง ล่าสุดปี 2567 นะครับ แล้วก็ผมจะพาไปดูอีก สูตรดับหลัก 10 อีก สูตรหนึ่งดับหลัก 10 2 ตัวนะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่ผมใช้ประจำ ผมจะเน้นหลัก 10 เป็นหลักนะครับ 10 บน ผมชอบเลขดับนะครับ ผมจะเน้นไปที่เลขดับจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะไปให้ดูอีก สูตรหนึ่งนะครับ นี่คือดับ หลัก 10 อีก 1 สูตร ดับ 2 ตัวนะครับ ที่เห็นนี่ก็คือผมใช้ชื่อสูตรว่าดับสนิท 10 บนพิเศษ 2 ตัวนะครับ ดับ 100% เต็มนะครับ ยังไม่หลุดนะฮะ อันนี้ สูตรก็คือใช้ 10 ล่างคูณ2นะครับ บวกหน่วยล่างคูณ2 บวกหน่วย1คูณ2 บวก 12คูณ2นะครับ บวก หน่วย4นะครับ ได้เท่าไหร่ก็เพิ่มแต้มอีก ไปทีละ2แต้มนะครับ อย่างงวด แรกนะครับ เริ่มใช้นี่ก็คือ 10 ล่างนะครับ ใช้ 10 ล่างคูณ2 ก็คือ เดี๋ยวนะฮะ โดยเราใช้งวดต้นปีนะครับ ก็คือที่ออก 519 นะครับ 10 ล่างก็คือ 4 นะครับ 428 นะครับ นี่ก็คือ 428 แล้วก็หน่วยล่างคูณ2 ก็คือ 7 2 4 7 2 14ก็คือ4เนี่ยนะฮะ แล้วก็หน่วย1คูณ2หน่วย1คูณ2ก็คือ ตัวเนี้ยนะฮะ หน่วย1คูณ3 2 6นะครับก็ได้6 12คูณ2นะครับนี่ก็คือ12คูณ2ก็คือ ตัวเนี้ย12คูณ2 8 2 16ก็คือเนี่ยก็คือ6หน่วย4นะครับหน่วย4คือตัวเนี้ย คือผมจะใช้คำว่า ถ้า100 101ก็คือตัวนี้นะครับ102 103ก็คือ104 10ก็คือ11 12 13แล้วก็14ส่วนหน่วยก็คือหน่วย1หน่วย2หน่วย3แล้วก็หน่วย4ก็คือ4นะครับก็ผลรวมมาได้8นะครับ8เพิ่มไปอีก2แต้มเป็น0นะฮะ0ก็เพิ่มไปอีก2แต้มก็คือเป็น2ก็คือเป็นดับหลัก10นะฮะ ลองเอาไปคำนวณดูนะครับ ว่าไล่ตั้งแต่งวดที่ออก411นะครับ1กุมภาพันธ์ก็ ไล่มาเรื่อยๆนะครับจนถึงงวดล่าสุดนะฮะ นี่ก็คืองวด1มีนานะครับ เพราะฉะนั้นดับ10ดับ10ก็คือ9กับ1นะฮะดับสนิท ดับ2ตัวนะครับก็คือ9กับ1เพราะฉะนั้น ดับ10บนนะครับ หลัก10บนขั้นเทพนะครับ สูตรแรกนะครับก็คือดับ 9 9กับ1ล่าสุดนะครับ เหลืออีกสูตรหนึ่งก็คือ ดับ4กับ6นะครับ เพราะฉะนั้น ดับ10ดับ10ก็คือมี1 1 4 6 9นะครับ งวดนี้เลขที่ดับ10บนไม่น่าจะมาเลยก็คือ1 4 6 9นะครับ ก็ถือว่าเด่น10บนนะครับ0 2 3 5 7 8 ก็หลัก10ก็จะเหลืออยู่6ตัวนะครับ นี่คือหลัก10บนนะครับที่เหลืองวดนี้นะครับ0 2 3 5 7 8ซึ่งผมจะเอา <coughs> เลข6ตัวนี่ผมจะหาเลขดับ10บนคู่คี่มาตัดนะครับเพื่อให้เหลือตัวเลขน้อยลงนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ คลิปหน้านะครับผมจะเอาดับ10หน่วยบน10บนคู่คี่นะครับมาตัดถ้า ได้เลขคู่หรือเลขคี่มาตัดเนี่ยเราก็จะ เหลือหลัก10น้อยลงไปอีกนะครับอย่างน้อยๆก็ ถ้าหลัก10เด่นคี่ก็จะเหลือแค่นี้ฮะ3 5 7ถ้าหลัก10บนเด่นคู่ก็จะเหลือแค่0 2 3ตัว6ตัวเนี่ย เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะ เสี่ยง ก็ โอกาสเยอะนะครับถ้าเรารู้หลัก10เหลือ2หรือ3ตัวเนี่ย โอกาสที่ เราจะมีโชคก็สูงนะครับ ซึ่ง ดับสนิท10บน2สูตร1สูตรดับ2ตัวเนี่ยนะฮะ ยังไม่หลุดนะฮะดับ 100% เต็มนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าผมจะหาดับ10บนคู่หรือคี่นะครับซึ่งจะเหลือแค่3ตัวเท่านั้นนะครับมาตัดอีกเพื่อให้เราเลือกซื้อสลาก <coughs> ได้ ง่ายขึ้นนะครับเป็นแนวทางในการตัดสินใจครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ